คือ 6 บาท 9 บาทของการแบก สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วเห็นตรงหน้า นั่นก็คืออาเซลนัททั้งหมดเลยค่ะ ฝนตกแล้วก็เขาก็ร่วงลงมาเต็มพื้นเลยค่ะ นี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเก็บขวดกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็มีลุ้นเหมือนกับทุกๆวัน อันนี้ก็ถั่วเปลือกแข็งอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ บุ๊กแอกแกนค่ะนี่ เขาอ้ากมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ บุ๊กแอกแกน เยอะเลยค่ะ นู่นบนต้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บขวดวันนี้ ก็มีลุ้นกันแบบเหมือนเดิมนะคะ ส่งกำลังใจมาให้วารุตากับแฟนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ วารุตาเก็บแก้วเบียร์มาได้1แก้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคืนนะคะ เทศกาลเขาจัดงานก็จะมีสถานที่ขายเบียร์ค่ะ แล้วค่าขวดนี้ก็จะประมาณ1ยูโร เดี๋ยวเราไปคืนกันค่ะ ใบไม้เริ่มร่วงลงมาแล้วค่ะ นี่ บรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ร่วงมาพร้อมกับความหนาวเหน็บที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาด้วยค่ะ วารุตาเจอเป้าหมายแล้วค่ะ 9 บาทค่ะ 9 บาทค่ะ เริ่มต้นด้วยแก้วจากร้านขายเบียร์ แล้วก็เริ่มต้นด้วย 9 บาท วันนี้ก็ขอให้เป็นวันโชคดีของวารุตากับแฟนค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ นี่อีก 3 บาทค่ะ เห็นรถเข็นนี้ไหมคะ อยู่บนสะพานยังเอามาเข็นไว้ข้างบนเลยค่ะ เมื่อกี้วารุตาก็เจอคนที่เก็บขวดด้วยกันนะคะ ก็ช่วงเวลานี้ก็จะมีคนเก็บขวดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พระอาทิตย์วันนี้ค่ะ ก็สวยเหมือนเดิมค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นเวทีแสดงคอนเสิร์ตค่ะ วารุตาก็ไม่สามารถที่จะไปใกล้กับเวทีได้นะคะ เนื่องด้วยว่ามีนักร้องที่เขาจะติดลิขสิทธิ์ค่ะ วันนี้คอนเสิร์ตของอเล็กพาร์เกอร์ ซิงอูโดเยอร์เกนค่ะ วันนี้นะคะ ที่เขาจะเล่นคอนเสิร์ตอยู่ในขณะนี้ค่ะ วารุตาได้มา1ยูโรจากการคืนแก้วไปเมื่อกี้ค่ะ วารุตาเจอเป้าหมายแล้วค่ะ อันนี้ 9 บาท ส่วนขวดนี้ 3 บาท เสียดายแตกแล้วค่ะ ขวดแตกกระจายไปทั่วเลยค่ะ ข้างล่างจัดงานปาร์ตี้ค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำรัวยามเย็นเหมือนเดิมค่ะ วันนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ วรุตาก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ แล้วก็จะมีชายหนุ่มเห็นไหมคะ ปั่นจักรยาน บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกเย็นสบายมากๆ วรุตาเจอเป้าหมาย 2 ขวดค่ะ อันนี้คือ 6 บาท เดินต่อเลยค่ะ วรุตาจะเจอ 3 บาทค่ะ นู่นได้อีก 9 บาทค่ะ วันนี้ก็ถือว่าก็ไม่เล็กนะคะ แล้วก็รู้สึกเป้าหมายข้างหน้าจะมีอีกขวดหนึ่งค่ะ เดี๋ยววรุตาก็ต้องเดินไปเก็บ อันนี้อีก 9 บาทค่ะ 9 บาทของการแบกปุ๊บ 9 บาท อันนี้ 9 บาท ส่วนอันนี้อีก 3 บาทค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่เลวร้ายสำหรับวารุตาค่ะ ได้ขวดแล้วก็ได้กระป๋อง วันนี้ก็มีลุ้นดีใจมากๆเลยค่ะ แฟนวารุตาก็ดีใจ เดี๋ยวเรามีลุ้นกันอีกค่ะว่าวารุตาจะได้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ เดินต่อลุยกันต่อกับบรรยากาศที่กำลังเย็นสบายนะคะ แฟนก็เดินนำหน้าไปแล้วค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหลชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วฝั่งโน้นเขาก็จะมีหมอกขึ้นมาด้วยค่ะ ความชื้นเริ่มกลับคืนมาแล้วค่ะ เราจะเจอขวดกันอีกไหมเนาะ มองหากันค่ะ มองซ้าย มองขวาเราจะเจอกันอีกไหมนู้นค่ะ วรุตาเจอ 1 ขวด นี่คือ 3 บาทนี่ค่ะ เก็บเลย เดี๋ยววรุตาจะไปดูใต้ต้นไม้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าจะมีผู้คนมานั่งอยู่เหมือนกันค่ะ มานั่งดื่มเบียร์กัน มาดูกันใกล้ๆเผื่อที่จะเจอสักขวด2ขวดค่ะ ไม่มีค่ะ มีแต่ความว่างเปล่า เดินกันต่อเลยค่ะ กลุ่มคนก็ยังเห็นอยู่นะคะ ว่ายังมีคนมานั่งดื่มเบียร์มาอะไรกันอยู่ แฟนเก็บได้1ขวดค่ะ 2ขวด ขวดที่2แฟนวรุตาได้2ขวดค่ะ เวลาเราเดินเก็บขวดแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นคือหลุมค่ะ จะมีหลุมอยู่ทั่วไป ถ้าเดินไม่ดีข้อเท้าอาจจะพลิกได้นะคะ นี่คือข้อควรระวังค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ วันนี้ก็มีลุ้นกันเหมือนเดิมว่าวรุตาจะได้สักเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ ในพงหญ้าวรุตาก็ยังมองหาอยู่นะคะ ว่าจะเจอเพิ่มมาอีกไหม ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยค่ะ ลุยๆกันต่อไปค่ะ ลุ้นกันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปคืนกันนะคะ วันนี้เดี๋ยววรุตาจะพาไปคืนที่ปั๊มน้ำมันค่ะ แฟนก็เห็นตรงป้ายรถเมล์มี1ขวดค่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอาเองค่ะ นี่คือปั๊มน้ำมันที่วรุตาจะไปคืนนะคะ วรุตาได้มาแล้วค่ะ1ยูโร72เซนต์ค่ะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณก็50บาท 50บาทวันนี้ ไปกันเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้มาอีก2ขวดค่ะอีก3บาทค่ะ